สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราได้ก๋วยเตี๋ยวนะคะทุกคนค่ะโอ้โหแบบได้เยอะมากอันนี้คือถุงหนึ่งนะคะก็คือ60 บาททุกคนว่าได้เยอะไหม เออนี่แหละค่ะ เยอะจริงอ่ะแล้วก็เราซื้อไข่เพิ่มด้วยนะทุกคน แบบอารมณ์อยากกินไข่
ก๋วยเตี๋ยวกับไข่
แล้วก็
ก๋วยเตี๋ยวกับไข่
ออกนะคะทุกคนค่ะเออวันนี้เราไปตลาดอ่ะไม่ค่อยมีอะไรเลยอ่ะ
อารมณ์อยากกินไข่
เหมือนแบบฝนจะตกเนาะบางคนเขาก็ไม่ทำงานนะทุกคนร้านหลายๆร้านก็ปิดเนี่ยเราก็เลยมาซื้อก๋วยเตี๋ยวแถวร้านเรากินนี่แหละเออบางทีก็ขี้เกียจทำโน่นทำนี่อะทุกคน ซื้อกินเออกินเสร็จแล้วก็เสร็จไงมันก็ไม่ต้องมาทำใช่ไหม
เก็บไว้ให้มันได้ทุกคน
เออนี่แหละจ้าได้เยอะมากทุกคนดูดิโอ้โหแบบกินไม่หมดเลยเนี่ยแล้วก็โอ้โหดูโหระพาเขาแถมมาเป็นสวนเลยทุกคน
นี่จ้า
คือได้เยอะอะเออคือน้องน้องเขาประชดหรือว่ายังไงให้มาเยอะมากเลย
นี่นะคะทุกคนก็จะประมาณ 60 บาทเนาะ
ค่ะ เราก็ปรุงมาเรียบ
10 บาทได้เยอะมาก
อันนี้เราก็ปรุงมาเรียบร้อยแล้วนะทุกคนคืออร่อยแล้วอะเออเราจะชินกับมือเราต้องใส่เท่านี้เท่านี้โอ้โหแต่ว่าร้อนมากทุกคนค่ะเออร้อนสุดๆเลยอะเออเราก็ซดคือเราหิวข้าวนี่แหละอันนี้คือมื้อแรกของเราเลยนะ
อาหารเช้า
เออเรากินประมาณ4-5 โมงนี่แหละค่ะกลับมาจากตลาดนี่แหละก็เพิ่งได้กินข้าวนะทุกคน นี่ก็เด็ดใบโหระพาคือได้เยอะมากเราจะชอบนะถ้าเกิดร้านไหนไม่มีใบโหระพาเราก็ไม่กินนะทุกคน เออเราจะชอบร้านที่แบบมีเพราะว่ามันหอมไงมันจะเข้ากันกับก๋วยเตี๋ยวอะเออ โอ๊ยโทรศัพท์ <laughs> วันนี้เราก็แบบเออไปซื้อของไปซื้อเนื้อซื้ออะไรอย่างเงี้ยเยอะมากแบบเราก็สั่งเขาไปก่อนเนาะมันเป็นของที่ซื้อยากเงี้ยพวกน่องลายพวกลิ้นวัวอะไรอย่างเงี้ยว่ามีออเดอร์ลูกค้าสั่งทุกคนเออนี่เป็นไข่โอ้แซ่บทุกคนค่ะแก้เผ็ดได้อยู่นะเป็นไข่
อะไรนะของค่ะ
นี่ค่ะ คือเนื้อที่เนี่ยทุกคน1 กิโลอะถ้าเนื้อธรรมดาก็คือแบบ270อะทุกคนแต่ทีนี้เราไปสั่งเราเห็นเนื้อสันไงแล้วทีเนี้ยเออเราก็ไปหยิบเอาเนื้อสันเราก็บอกเอา1 กิโลเนาะเราไม่รู้ว่ากิโลละ300ทุกคนปกติอะเราก็ซื้อแค่207เนาะเขาก็ไม่ได้บอกราคาก่อนเออนั่นแหละก็กลายเป็นว่ามาบอกเถ้าแก่ว่าเออฉันซื้อเนื้อผิดนะวันนี้ราคาแพงหน่อยนะอะไรเงี้ยเออเพราะว่าเราก็ไม่ได้ถามก่อนนะทุกคนเออเมื่อกี้เนี่ยเผ็ดไม่พอทุกคนค่ะไปเอาพริกมาอีกนะเออพริกสกรูนะทุกคน
ก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากทุกคน
ทุกคนก็เคยกินนั่นแหละเอออร่อยกินกับก๋วยเตี๋ยวอร่อยนะทุกคนถ้าสมมติก๋วยเตี๋ยวเราเผ็ดไม่พอเนี่ยเรากินพริกอันนี้ได้แต่พริกอันเนี้ย เหมือนจะไม่เผ็ดนะแต่กินไปกินมาแบบโอ้โหขึ้นหูเผ็ด ซีซาดมากตัวเนี้ยเผ็ดจริงทุกคนอย่าว่าไม่เผ็ดนะ น้ำมูกน้ำตาไหลเลยจะบอกให้พริกตัวเนี้ย แซ่บมากทุกคนค่ะกรอบพริกตัวเนี้ยจะกรอบหวานนะมีความหวานแต่ว่าจะมาเผ็ดช่วงหลังอะจะเผ็ดมากทุกคนเออต้องลองกินดูนะ เมื่อก่อนก็เป็นพริกที่แบบว่าติดกระแสเนาะแล้วก็กินแต่ว่าตอนนี้ก็คือกินจริงๆอะอร่อยมันอร่อยอยู่ แต่จะเผ็ดช่วงหลังแค่นั้นแต่ได้เยอะมากทุกคนดูก๋วยเตี๋ยวโอ้โหแบบ น้องคือแบบให้เยอะมากอะแค่60 บาทเอง อืมกินไม่หมดเลยนะทุกคน ดู กลายเป็นว่าชอบอะชอบพริกอันนี้ แต่ก๋วยเตี๋ยวอะเราชอบเส้นหมี่นะทุกคนใครชอบเส้นหมี่เหมือนเราบ้างแต่ว่าอร่อยดีนะเส้นหมี่ มันไม่อืดอะเนาะก็กินได้เรื่อยๆอะทุกคนดูกว่าจะกินเสร็จนะเผ็ดค่ะเดินไปเดินมาไปเอาน้ำเออคือแบบพริกนี่มันเผ็ดจริงอะเออ ดู แล้วก็เผ็ดนะคะก็ไปเอาน้ำมากินทุกคนโอ้โหน้ำตาเริ่มไหลแล้ว เนี่ยกินไงก็ไม่หมดแถมยังร้อนทั้งร้อนทั้งเผ็ดนะทุกคนเห็นหน้าแบบนี้คือมันเผ็ดนะมันขึ้นหูเลย แต่เราก็กินอีกเออเพราะว่าเป็นคนชอบเผ็ดไง ยิ่งเผ็ดมันยิ่งอร่อยอะเนาะ กินคำใหญ่ๆ วันนี้เราก็ซื้อแบบเครื่องมาตำส้มตำนะทุกคน ก็ซื้อปูมาตำส้มตำ แล้วก็เครื่องนะ พวกมะเขือเทศอะไรหลายๆอย่างทุกคน เอามาเก็บไว้ แล้วก็ขนมจีนด้วย เฮ้ย ลืมไปปูเก็บไว้ไหนเนี่ย เดี๋ยวไปดูปูแป๊บนึงนะทุกคน เนี่ย ถ้าไม่พูดถึงปูนะ เราก็ลืมมันแบบว่า ลืมได้ยังไง งงมาก ลืมปูอะทุกคน แต่ว่าลูกน้องก็เก็บไว้ให้นะคะ เราก็ได้ปูแบบ เขาเรียกว่าปูอะไร ปูจืดที่ก้างใหญ่ๆอะทุกคน แต่เขาบอกว่าตำส้มตำอร่อยนะ เราก็เลยซื้อมาไว้ เผื่อแบบตอนกลางคืนนะกับแกล้ม เราก็ซื้อมาเก็บไว้ เพราะทุกคืนเราก็จะกินนะคะ ก็แบบวัตถุดิบจะกินอะไร เราก็เลยซื้อกับแกล้ม แล้วแบบวันนี้แบบ โอ้ย เหนื่อยมากทุกคน บางทีอะเราไปตลาดนะ เราไปจอดรถที่พวกแบบหน้าร้าน มันก็เป็นถนนนั่นแหละ เราจอดอยู่ที่หน้าร้าน เขาก็แบบมองมากเลย แบบอะไรเนี่ย จอดรถก็ไม่ได้ แบบมองเหมือนไม่อยากให้เราจอดรถอะทุกคน แต่ให้ทำยังไง เราไปตลาดเราก็ต้องจอดรถ บางทีเราต้องเข้าไปซื้อผักด้านใน เราก็ต้องจอดข้างนอกใช่ไหม บางคนมันไม่มีน้ำใจเลยนะ มองไม่ดีอะทุกคน ไม่ชอบเลยแบบนี้ แต่ถ้ามีที่อื่นจอดเราก็ไม่จอดที่ของเขาอะ เราก็จอดที่อื่นเพราะว่ารำคาญ แบบชอบมองหน้าเราอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ซื้อผักแค่นิดหน่อยเองทุกคน แบบสบายๆ แต่เน้นซื้อเนื้อมากกว่า แล้วก็แบบได้ปลาสีแดง ปลาอะไร ปลาทรายแดง เหลือ 3 โลเลย หาซื้อยากมากที่เนี่ย ไม่รู้ว่าที่ไทยมีไหม แต่ที่เนี่ยหาซื้อยาก รอเป็นอาทิตย์อะ กว่าปลาจะมาถึงทุกคน นี่นะคะ กินลูกชิ้นทุกคน นี่เรากิน เป็นคนที่กินช้ามากเลยนะเนี่ย แต่เราก็แบบรีให้มันเร็วๆอะทุกคน เพราะว่าเราเป็นคนแบบกว่าจะกินเสร็จแต่ละคำ แล้วยิ่งมันร้อนนะ คือแบบกินนานมาก กว่าจะกินเสร็จเป็นชั่วโมง เอาจริงๆ อันนี้ก็คือแบบว่าพยายามทำให้เร็วที่สุด ต่อไปเราก็จะพากย์เสียงเอาเรื่อยๆ ว่าเราแบบ ยังไงอะ ไม่มีเวลาทุกคน ก็เราก็ทำเร็วๆอะ มันก็น่าเบื่อ ก็พูดไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ย ก็เบื่อๆเนาะ ไม่มีเพื่อนคุยก็คุยคนเดียว <laughs> นี่นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะที่แบบว่ายังติดตาม แล้วก็ยังดูกันอยู่อะไรอย่างเงี้ย เราก็ แต่เดี๋ยวนี้เราก็คือแบบไปดูบ้านเพื่อน ไปดูนานมากแล้วแบบพอดูเสร็จก็อยากกินตัวเองอีกแหละ นั่นแหละ เมื่อไหร่ที่เราทำครีเอเตอร์ น้ำหนักขึ้นแน่นอนทุกคน ก็อยากกินเหมือนเพื่อน โอเคนะคะ แต่วันนี้เราก็แบบไม่มีอะไรพูดแล้วทุกคน เราไปทำงานต่อนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะที่เป็นกำลังใจให้กัน เราก็เข้าใจเนาะ แป้งของเราทุกคน โอเคนะคะ แล้วก็มีอะไรพูดแล้ว บ๊ายบายนะทุกคน ก็ดูไปก่อนนะ ยังไม่จบเลยอะ